สักวันหนึ่ง เวลาที่คุณพูดคำว่าสักวัน สักวันฉันจะเป็นคนรวย สักวันฉันจะเป็นคนเก่ง power มันหดไหมคะ คือความรู้สึกมันแบบสักวันคำว่าสักวันมันเหมือน มันเป็นความรู้สึกที่แบบมีทั้งความสงสัย ความหวังหรือความคาดหวังว่าแบบเฮ้ยเราจะไปถึงสิ่งนั้นไหมอ่ะ ฉะนั้นอีกคำที่ห้ามพูดนะคะ นั่นก็คือคำว่าสักวัน ฉะนั้นเวลาที่คุณพูดอะไรอ่ะ ให้พูดที่เป็น now เป็นปัจจุบันนะตอนนี้คือพูดเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว อย่างเช่น ฉันเป็น I am ใช่ไหมแต่คำว่าแบบสักวัน ฉันจะ ฉันต้องการ อันเนี้ยไม่ต้องพูด ห้ามพูดเลย การที่เราพูดแต่สิ่งดีให้กับตัวเองอ่ะ มันเหมือนเป็นการที่เราโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองใหม่แล้วนะคะ ทีเนี้ยถ้าคุณโปรแกรมจิตใหม่ ความรู้สึกคุณก็จะเปลี่ยน ความเชื่อคุณก็จะเปลี่ยน ตัวตน being ของคุณก็จะเปลี่ยน และคลื่นพลังงานที่คุณส่งออกไปให้จักรวาล มันก็จะเปลี่ยนเช่นกัน 100 ประโยคใช้คำพูดดึงดูดความมั่งคั่ง จากปกตินะคะ 2,000 บาท พิเศษวันนี้ 999 บาทเท่านั้น